ให้เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็อาจารย์แหล่น้ำเลยค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการมั่นใจให้เขาเพื่อเขาไปหาแนวทางให้เนาะค่ะเนาะ
เออ กดไลค์กดแชร์
แมนกดไลค์กดแชร์ค่ะ
มันนี่ตำเล่าเจ๊
ตำลาว มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่29ค่ะ
เออ
ศุกร์ที่29แต่มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนค่ะท่านผู้ชมเบิ่งที่งวดที่ผ่านมาค่ะคือ เข้าไปที่กระดานล่างกันบนคือสายเด่นไปที่9กับ 0 9กับ0ก็มาที่0ค่ะแต่ว่าแอดน่ะ
เออ แล้ว
มันชนกันที่9ค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่แอดถึงสมมุติให้ฟังว่ามันชนกันบางครั้งมันก็บ่มา
อืม
13 14สูตรเนี่ยค่ะท่านผู้ชม9นี่ไหลเกือบทุกสูตรเลยค่ะ
เออ
9นี่ไหลเกือบทุกสูตรงวดที่ผ่านมา
เออ
0นี่บ่ไหล0นี่มีแค่3ตัวใน14สูตรมีแค่3ตัว
เออ
แต่ว่า0มาค่ะท่านผู้ชม0 มา0มาแถม8มาอีกต่างหากเนาะ
เออ
ชุดตารางค่ะท่านผู้ชมชุดตาราง
เออ
ชุดตารางที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมก็เข้าที่ 80เอาที่80ก็คือเข้าว่าตัวเด่นแต่ว่าเขาเด่นไปที่9เขาเด่นไปที่9ที่จริงมันจะต้องเป็น98
เออ เออ
90 9อย่างค่ะมันก็เป็น80ซะ
เออ
<laughs> ลดหนีเข้าไปแต้มหนึ่งค่ะ
นี่แจมเนอะ
แมนสำหรับ งวดที่ผ่านมา งวดนี้วันศุกร์ค่ะตำลาวค่ะ สายตาราง
เออ
ล่างกันบนค่ะ วิ่งกับแลนค่ะ
บ่แม่นพี่น้องเอฟสายวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สายวิ่งสายแลน
สายวิ่งอยู่ที่1กับ2
1กับ2แอดวงกลมไปที่2 ค่ะ
วงกลมที่ 2 พี่น้อง FC
ก็คือ2ชนนะคะ2ในชนแต่ว่า
อ่า
ตัวที่ชนกับว่าเสมอไปที่สิมาที่คือแอดว่า
เออ
เพราะว่า2มันไหลมื้อนี้2ไหลแต่ว่า มันสิมาให้เขาบ่ถ้าประมาณก็เป็น1คือเก่าค่ะ
เออ
มาเป็น1แอดบอกไปแล้วว่า ตัวที่บ่เด่นมันอาจจะมาได้
ตัวประเด็นอาจจะมาได้
เนาะ ค่ะ สายวิ่งสายแลนบนกันล่างค่ะ
บนกันล่าง8กับ7วงกลมที่8พี่น้อง FC อันนี้ชุดบน
วงกลมที่ 8ที่วงกลมก็คือตัวที่ชนก็คือตัวที่ชนมันอย่างแอดโทรมาถามแอด
เออ
ตัวใดตัวที่ชนเป็นจังไหนคือว่ามันชน
เออ
ตัวที่ชนนะเขาตามเว้าตามภาษาของเขาเนาะตามภาษาแนวทางของเขาแต่ว่าที่กิ่งแล้วเพิ่นว่าตัวที่มันมาหลายกว่าหมู่
เออ
คือสมมุติมันมี10สูตร8สิมา9สูตรแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
9สูตรมันจะ8สูตรแบบเนี้ยคือมันไหลหลายกว่าหมู่
อืม
ก็คือตัวที่ชนค่ะ
อ่า
บางคนก็ว่าเอาแอดมื้อเช้าได้โทรมาเนาะ
อ่า
ลงนะทางหน้าเฟซโทรมาหาแอดว่าแอดอยากถามแน่ให้ขอถามแน่วิ่งกับแลนนี่แม่นอีหยัง <laughs> พูดอยู่ท่านผู้ชม <laughs> วิ่งกับแลนแม่นหยัง
เออ
<laughs> ก็วิ่งกับรูดล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคันเขาใส่ภาษา
เออ
เป็นภาษาหวยคักหลาย มันก็ติดค่ะท่านผู้ชมมันก็ติด
เออ
ก็เลยต้องเอาภาษาที่บ้านๆไปใส่แดจักหน่อย เพราะว่าคนแก่บ่ฮู้จักเนาะ
เออ
มันจะไม่ได้ stop เขา <laughs> สำหรับตารางค่ะท่านผู้ชมตารางวันที่29
ตารางวันนี้
ในตารางมีตัวไหนแอด
782 163 782 163พี่น้อง FC อันนี้ตารางครับพี่น้อง
สูตรหนึ่งมันจะมี สูตรหนึ่งมันจะมี1กับ2มันบ่ สูตรหนึ่งมันจะมี7กับ8มันบ่7กับ8 1กับ2บ่ให้จับกันค่ะท่านผู้ชม7กับ8 1กับ2บ่จะบ่ค่อยมาคู่กันค่ะมาได้บ่มาได้ค่ะแต่ว่ามันนานๆทีมา นี่แหละ
โดนๆมาจะ
1 กับ 2 7กับ8นี่คือไม่จับกัน คือไม่จับกันสำหรับสายตาราง สายจับคู่ค่ะสายจับคู่ล่างกันบน จับคู่ล่างกันบน
ล่างกันบนจับคู่พี่น้องเดี๋ยวเลย จับคู่อยู่ที่15 19 72 62 32 42พี่น้อง FC อันนี้คือชุดจับคู่ ล่างกันบนได้พี่น้องเด้อวงกลมอยู่ที่62และ32ครับพี่น้อง FC ครับ
ระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกัน ตัวน้อยๆที่แอดให้เบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งน้ำหัวน่ะคือตัวที่กลับ แต่ว่าท่านใดที่บ่กลับกลับว่าเป็นอย่างค่ะท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างเอาอยู่ที่ดวงของเขาก็ได้ค่ะ
อยู่ที่ดวง
บ่กลับดอกเพราะว่าคอยดวงดีแบบนี้ไปได้เลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับดวงดีเนาะ สำหรับ บนกับล่าง
บนกับล่าง จับคู่อยู่ที่79 70 74 82 85 86พี่น้อง FC
วงกลมไปที่ตัวไหนแอด
วงกลมที่82และ68และ86
ค่ะระวังนี่แหละค่ะ6กับ9นี่แหละ ระวังที่6กับ9มันอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ค่ะ แต่บัดนี้แอดก็จะบอกอะไรสักอย่างในนิดนึงค่ะท่านผู้ชมบอกในนิดนึง ก็คือตำราวในมือนี้ นี่แหละค่ะสายจับคู่ตำราวในมือนี้ สามารถ ไปเที่ยวน้อยได้ สามารถไปเที่ยวน้อยได้ค่ะท่านผู้ชม สามารถไปเที่ยวน้อยได้ทุกน้อยค่ะท่านผู้ชมทุกน้อย เพราะว่าแอดไปเที่ยวมาหลายรอบแล้วค่ะ แอดไปเที่ยวหลายรอบแล้ว เข้าไปเบิ้งทางช่อง ประสบโชค ประสบโชคแล้วก็ลุงแหลกค่ะเพราะว่า ประสบโชคนี่เราลงต่ำน้อย ลุงแหลกก็ลงต่ำน้อยค่ะแต่ว่าแอดบ่ลง แอดบ่ได้ลงค่ะ ท่านใดที่สนใจ ต่ำน้อย ไปน้อย กับเข้าไปได้ค่ะประสบโชคทางหน้าเฟซค่ะ ประสบโชคทางหน้าเฟซแล้วก็ลุงแหล่ทางหน้าเฟซค่ะ คือเราต่ำน้อย
อันนี้บนกับชุดล่างชุดบนครับพี่น้อง FC ทุกท่าน <coughs> ชุดบนชุดล่างของวันนี้ครับพี่น้อง FC เนาะรูปแบบแนวทางตามลาวของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC กะผู้ใดไปเห็นทั้งหน้าเฟซหน้าเพจกระโปดแล้วว่าของปลอมนี่จะหน่อยพี่น้อง FC ทุกท่านเพจปลอมหลายหลาย
แมน
มิจฉาชีพกันหลาย
หลายจนยอดที่กดไลค์ให้แอดนี่หายเลยล่ะค่ะ
เอาง่ายๆก็ว่าเบิ้ง มีเบอร์โทรให้พี่น้อง FC ของแท้จะมีเบอร์โทรให้พี่น้องกระโทษมาติดต่อ สอบถามเมือง
เบอร์โทรแอดเห็นไว้เลยค่ะท่านผู้ชม
ของปลอมประกาศลงเบอร์โทรหรอกพี่น้อง FC
อันท่านใดที่ของแก่มัน จะเป็นปลอมบ่แอดมันจะเป็นอย่างไรก็โทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ
เออ
แล้วแอดตอบให้ว่ามันจะแม่นหรือบ่แม่นเพราะว่าบางคนก็โทรมาบอกว่าเฮานี่ไปเอาของเพิ่นมา
เออ
เอาหน้าตาเพิ่นมาแล้วยังเอาตัวเลขเพิ่นมา
เออ
แถมมันยังว่าแอดอีกต่างหากเลยค่ะท่านผู้ชม
ว่า
โอ้
เพจปลอมมาว่าเพจจริง
แม่น
โอ้เป็นไปได้เบิดพี่น้อง FC ทุกท่านครับโปรดระวัง
ถ้าสงสัยก็ให้ดูที่ผู้ติดตามค่ะ
เออ
อยู่ใต้โปรไฟล์ผู้ติดตาม ของแอดนี่ผู้ติดตามนี่
หลักแสน
แม่น
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยจะบ่เยอะค่ะท่านผู้ชม
เออ
แค่1,000 2,000 3,000สิแค่นี้ค่ะ
เออ
ถ้าเป็นของปลอม
อ่ะจบมารับด้วยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ให้เฮงๆมือแรงค่ะเฮงๆปังๆเนาะ
อ่ะ
สำหรับตำลาวมือแรงค่ะ
เจอกันใหม่ครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางตำลาวของเจ๊เอี้ยงอ่ะส่งหมานลำรวยเป็นเศรษฐีครับ อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็คือรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตำลาววันนี้เด้อพี่น้องเด้อตำลาวมื้อแรกเป็นแรกวันศุกร์พี่น้อง FC แนวทางก็ได้ไปเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นสูตรบนสูตรล่าง พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเพียงแค่เสียกัง เจ๊เอี้ยงฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง FC หาโชคหาหมานตัวนี้หาพ่อได้กระเพราคาปลาทูไปสั่นเด้ รูปแบบแนวทางตำลาวเย็นนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็โชคหมานลำรวยครับพี่น้อง FC อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้ำแหน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง FC ครับคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ